สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนนะจ้า อันนี้สวนดอกไม้ยายแก้วเด้อ โอ้ยบานเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย จะแม่นดอกไม้จะแม่นดอกไม้ ปลูกไว้เบิ่งก็เป็นจะแม่นปลูกไว้เบิ่งคักพี่น้องเอ้ย คุณน่ะเต็มสวนพี่น้องเอ้ย จะแม่นเบิ่งหูทางเบิ่งหูทางแย่งคัก ถ่ายเอาไว้เบิ่งเฮิงๆก่อน ขั้นปีเลิกขี้คานปลูกมันก็จะ ไม่ได้เบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเก็บภาพสวยๆไว้ชมกันค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยต้นค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ดอกดาวเรืองสวยๆ ดอกตุ้มๆใหญ่ๆเลยจ้า โอ้จะมันงามเนาะพี่น้องเนาะ ช่องยายแก้วพาม่วน และกระสวนนี่กับยายแก้วพาม่วนเป็นผู้เอสเด้อพี่น้องเด้อ ยายแก้วเป็นคนปลูกเองจ้า จะแม่นงาม จะแม่นสวย ดอกไม้จะแม่นดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้เด้อพี่น้อง อันนี้ล่ะคือดาวเรือง มันผู้เพิ่นปลูกอัน เป็นหมื่นต้นแต่เราเป็นตาเบิ่งคักยังวะ ของเฮาซ้ำนี้ก็ยังซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะดู มันคักจะแม่นแน่ เร็วไปสิเลิกก็มีแต่ดอกไม้ คุณยายก็เห็นปลูกเธอแหลกได้นี่ ยายแก้วก็ได้ ก็ยังได้ซ้ำนี้พี่น้องเอ้ย ดอกมันหูทาง หูทางไว้ส้มหูทางไว้เบิ่ง คือมันไม่ได้ผู้มาซื้อว่าสันเถาะ กะที่ได้แน่กะเล็กน้อยหั่นละวันพระวันศีลเนาะมีอยู่ผู้มาซื้อก็ได้ เฮ็ดขันมักเบงเฮ็ดหยัง อ่ะคุณยายกะ ปลูกไว้ชม บ่ได้ขายกะยามันดอก ได้ทุนแล้วก็เอาละ ไม่ได้กำไรดอกพี่น้องเอ้ย มีส้มเอ็ดมีท้อเขากรีดยางพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้เบิ่งซื่อๆ สำหรับเฮาผู้มันมีป่ายางเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮามีป่ายางมีสวนยาง คันผู้มีสวนยางก็พอเอ็ดดู หรือว่าอยู่ในเมืองก็พอเอ็ดดูคือเฮาบ้านนอกนี่โอ้ย ดอกเพิ่นเลยก็ไหว้ได้ดอกไหว้พระผะว่า ไม่ได้พิถีพิถันคัก ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาปันเบิง เอาไว้ส้มเอาไว้เบิงนี่แหละคือดอกไม้ ที่คุณยายปลูก เอาไว้ส้มคักคักพี่น้อง <laughs> ดอกไม้จ้ะพี่น้อง เมื่อนี้วันศีลวันพระเด้เนาะคุณยายคุณยายก็ไปวัดมา ก็เลยจัดดอกไม้ ไว้ บริการ พี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นอยากเอาไปไหว้พระเนาะอยู่บ้าน จ้ามื้อนี้วันพระเนาะ เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงนี่ล่ะจ้า ถุงละสิบบาทสิบบาทเองนะคะ <laughs> เฒ่าก็ว่าสิลงมาเฒ่า เจ้าของเป็นสาว เจ้าของก็เลยลืมเลยติพี่นาง <laughs> มานั่งสำบายอยู่ว่ะลืมซ้ำ <laughs>
ก้อนเขา
ยาแม่แม่น้อย
อืมเม็ดเดียว
กินก้อนเข่าบ่พี่นาง กินก้อนเข่าบ่
เออ
โอ้ สิละยาไว้ยาไว้
เดียวเดียว
เออ <laughs> หมู่เฮายาไว้ยาไว้ตัวบ่ยาไว้สิได้บ่เนาะ
ยาอหย่างเพิ่น